โอ๊ยเอาไงอะ
เอาไงอะ
แล้วไงอะ
แล้วไม่อะ
ยังไงอะ
ยังไงอะยังไงยังไงยังไงฟังให้ชัด
เออนี่ก็ฟังอยู่ครับ
เออ
เออ
ว่าไงนะ
เออให้พูดอะไรเยอะวะ
เออเออรักนะเว้ย
อย่าดื้อมากนะเว้ย
เออ
เออรักนะเว้ย
เออ
ปลายตาทันเอส
ได้มีของขวัญจะให้จะเซอร์ไพรส์มันแกแกหลับตาด้วยหลับตาก่อน
เขาหลับตาด้วย
นี่ได้เวลามอบของขวัญให้ทันเอสแต่ขำกันไม่หยุดเลย เสียงขำหนักมาก มาเริ่มแผนสองจะทำให้ลูกโป่งแตก ไม่แตกค่ะทุกคน โอ้โห fail อีกแล้วรอบสองแต่ไม่เป็นไรค่ะ อุ๋งอุ๋งบุ้มอ่ะ
คนอื่นให้ของขวัญอันนี้ทำร้ายทำร้ายเจ้าภาพ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ไปร์ท Happy Birthday ที่แกล้งเพราะว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้วกินยังไง อากินแบบไหนอ่ะ อาจิ้มน้ำจุ่มอ่ะ อาจิ้มน้ำจุ่ม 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 อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมา